เผยภาพทางการ Pixel Tablet สี Pink Gold ดีไซน์โดดเด่น พร้อมกรอบเครื่องสีขาว ช่วงปลายปีที่ผ่านมา Pixel Tablet ได้เปิดตัวทางการไปแล้วนะครับ พร้อมกับ Pixel เจ็ด Series แต่ตัวเครื่องพร้อมวางจำหน่ายในปีนี้ครับ ซึ่งในการเปิดตัวรอบนั้น เราจะได้เห็นตัวเครื่องสีเทา ล่าสุดครับก็ได้มีภาพ render ทางการของ Pixel Tablet สีใหม่ Pink Gold ออกมาแล้วครับ โดยผู้ที่ปล่อยภาพใหม่นี้ก็คือ at e l e ที่รอบนี้เผยภาพ render ทางการ Pixel Tablet ในสี Pink Gold ที่เราจะเห็นหน้าตาสุด clean ขอบหน้าจอด้านหน้าสีขาว และกรอบเครื่องเป็นสี Pink Gold ครับ จากในภาพเราจะเห็นพอร์ต ยู เอส บี Type C มีลำโพง สอง ตัวอยู่ฝั่งซ้าย ซึ่งอาจจะมีอีก สอง ตัวที่อยู่ฝั่งขวาด้วยครับ นอกจากภาพตัวเครื่องนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ at e l e ยังเคยปล่อยภาพ screenshot ของหน้าจอหลัก Pixel Tablet ออกมาด้วยครับ ซึ่งเราจะเห็น wallpaper ชุดใหม่ที่ใช้กับ Pixel Tablet อยู่ สี่ สีคือ สีเทา สีดำ สีเขียว และสีชมพู ตัวไอคอนก็ปรับไปตามฟีเจอร์ Material You ด้วยเช่นกันครับ ตามข้อมูลก่อนหน้านี้ Pixel Tablet ที่ Google เผยออกมายังมีไม่มากนักนะครับ แต่จะใช้ชิปเซ็ต Google Tensor จี ทู ตัวเดียวกันกับ Pixel เจ็ด Series ครับ เชื่อว่าในงาน Google ไอ โอ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ คงจะมีการเผยข้อมูลออกมาเพิ่มเติมทั้งหมดครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ